โอ้ไม่ไป
เร็วครับ
ต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแดงแดงแดงมา
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ขวาซ้าย
โอ้ยครูหยุด
ทำอะไร
ทำไมเนี่ยเจ็บหมดเลย
ใช่ครูอะไรเนี่ย
นักเรียน ตอนนี้เราเจออุปสรรคแล้วล่ะ มีสัตว์ร้ายอยู่ข้างหน้า จำที่ครูสอนได้ไหม ว่าถ้าเจอสัตว์ให้ทำยังไงอ่ะครูขออาสาหนึ่งคน มาสาธิตวิธีการจับให้ครูดู รักครูมากเลยนะ อยู่ทำไมเราไปดิ อ้าวนักเรียน เราจะเดินทางตั้งแต่จังหวัดระนองระยองและลานะ เราก็จะผ่านหมู่บ้านที่มียากินลำไยน้ำลายยาไหลย้อย ถ้าเกิดทุกคนเหนื่อยเนี่ย ครูอยากให้นึกถึงอาหารเช้าเข้าไว้ เราจะมีเมนูหมูหมูกุ้งหูอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง ตามด้วยของหวานข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนต้องทำตัวให้แข็งแรงเหมือนฐานถือปืนแบกปูนไปโบกตึก เข้าใจไหม เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วนะ การเดินทางไกลวันนี้ถือเป็นอันที่สุดลง นักเรียนทุกคนเก่งมาก ขอบคุณตัวเองครับ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นกิจกรรมเข้าฐาน คืนนี้เนี่ยครูอยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยพักผ่อนกันให้เพียงพอนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องใช้ทั้งแรงกายและแรงใจในการเข้ากิจกรรมต่างๆ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ถ้างั้นไปได้ แถวตรง ตามระเบียบพัก อันนี้ก็จะเป็นด่านคานต่ำลอดตะข่ายนะครับนักเรียนทุกคน ครูก็จะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทั้งสองหมู่ แข่งกัน ใครมาถึงเส้นชัยช้าจะโดนลงโทษ เริ่มจากหมู่มดแดง น้องวีว่าไปก่อน
ไป เร็ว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 ขาแล้วไปไปไป
เร็วครับ
ไปไปไม่โดนแม่
เลยอ่ะ
ไปไป
ไป
มากันเลย
โอ้โหไปตรงเลย
ทั้งหมดแถวตรง ฐานนี้นะครับนักเรียนทุกคน ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยจินตนาการว่านี่คือปากเสือ
ไม่เห็นจะเหมือนปากเสือเลย
ครูถึงให้นักเรียนจินตนาการไงครับด่านนี้ทุกคนต้อง คลานหงายท้องเพื่อไปยังจุดหมายปลายทาง แล้วระหว่างทางเนี่ยจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่ครูเนี่ยจะเตรียมไว้ให้ต่อไปครูอยากให้หนึ่งหมู่อาสาขึ้นมาที่จะเป็นหมู่แรกก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าว อ่าน้องวีว่า
เอิมเอิมเอิมหนูเออ
เธอช่างเป็นเด็กนักเรียนที่น่าภูมิใจของครูเหลือเกิน เราจะเริ่มกันที่น้องวีว่าคนแรกเลยนะครับเอาละ พร้อมไหมเริ่มเลย
อุ้ยเลยหมดแดงหมดแดงไป let's go นั่นแหละนั่นแหละไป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  หมดแดงแล้วสู้ๆ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เด็กหญิงวิว่า
โอ้ไม่ไป หมดแดงสู้หมดแดง เอียง ได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
มาเร็วทุกคน
มดแดงไปทางปลาโลมาไปทางปลาโลมา ไปทางปลาโลมา
เฮ้ยระวังคนหมดแดง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เร็วครับเร็วครับ
ต่อ โอ้ยโอ้ยหมดแดงหมดแดงหมดแดงมา หมดแดงมา หมดแดงมา โอ้หวานก็จะเข้าไหลเลยเนาะ
พวกเราก็แบบชิวๆอะครับ อย่าไปดูจิ้งจกนะทุกคนไม่ได้เลย
กลุ่มนั้นคือโอ้โหขึ้นชื่อว่าจิ้งจก
พวกเราสามคนอะพวกเราสามคนยังน้อยกว่าเขาคนเดียวอะ ไปค่ะไปดูจิ้งจกกัน
เฮ้ย
ดูจากทีมมดแดงเมื่อกี้แล้ว
เบเบ
สบายโชว์ให้เด็กมันดู เราโชว์เหนือไปท่าปลาโลมา
จิ้งจกมามา
จิ้งจกเลี้ยวซ้าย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 
เลี้ยวซ้ายไหน
เก่งมากนักเรียน
เอาไปจากถ้ำ
ข่าวเลยอะ
โอ้โห ขานมาจิ้งจก ขานมาจิ้งจก
จิ้งจกแล้วอีก มาไงมาไง มาดิ มาดิเร็วเร็วเร็วอุ้ยทำไมช้าอย่างนี้อ่ะ
อีกหน่อยอีกหน่อย
แป้งติดฟัน
ทำไมช้าอย่างนี้อ่ะ
แป้งติดฟัน
เก่งมากนักเรียน
เบเบ
ใช่
ไก่หัวใจ
ที่ เกมเมื่อกี้อ่ะ ไม่เจ็บไม่คันไม่เหนื่อยสักนิด เราดูเกมต่อไป โดนหนักแน่ครับทีมมดแดงบอกเลย
เก่งมากนักเรียนเดี๋ยวเราไปฐานต่อไปกันนะครับ ให้เข้มแข็งกว่านี้ ไป
เฮ้ยเป็นไรเป็นไร จับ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 เชือกจับเชือกจับเชือกจับพลังหันมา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 
เร็วครับเร็วครับ ไปครับไปไป
ไปหมดแดงหมดแดง ไปแล้ว
ไป
กูจะถามว่า
เก่งมาก อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเร็วเร็วอีกนิดอีกนิดเดียว
ไปเร็วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยลงเลย
ลงมา เอ๊
อู้ส่งพลังปุ้ง
ไปเร็ว ไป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 
ยังไม่ทันเริ่มเลย
เออสุดยอดมาก
ไปพี่วาวเร็วเร็ว
ไปเร็วครับ
ขึ้นไปเร็วเร็ว
เดี๋ยว
ไปเร็ว ทีมเราจะรอดไหมเนี่ย
ครับไปเร็วเร็ว
หมดแดงมากก็
มดแดงต้องไต่เก่งนะมดแดง
หมดแดงใจเก่ง
เร็ว เร็วมามา
เออแล้วก็อีกนิดเดียวลงมาลงมาลงมา
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เออ เก่งมาก
ไปจิ้งจกเราปีนเก่ง
ไป
น่ากลัว
จิ้งจก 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 เร็ว นี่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  ใกล้แล้วจิ้งจกใกล้แล้ว
โอ้ยโอ้ยน่ากลัวเลยอ่ะ
เออ
เถื่อนจังเลยอ่ะ
จิ้งจกจิ้งจกมา
ไปเร็วไปเร็ว จิ้งจกไปแล้ว
จิ้งจกมา อีกนิดเดียว
หน้าไปแล้วจิ้งจก
กะจะไม่ให้เดินเลย
ลงไงแล้ว แล้วค่ะ
ตกเริ่มใหม่นะตกเริ่มใหม่นะ
ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็วสู้สู้ไว้สู้ไว้ สู้ไว้ไปไปเร็วเร็วไปเร็วเร็วไปเร็วไป
คนเนี่ยสามัคคีกันมากในฐานนี้ ถึงแม้ว่ามันจะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปฐานต่อไปกัน
เฮ้ย
โอเค ถ้าครูเป่านกหวีดทุกคนวิ่งไปนะ
ครับ
ไปไปช้ามีหมอบนะช้ามีหมอบ ฐานนี้นะนักเรียนจะเป็นฐานการไต่ผาแต่ทุกคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นการไต่ผาต่างๆมาเยอะแล้วครั้งนี้จะเป็นการไต่ผาที่พิเศษกว่าเดิม อืม
แล้วมันพิเศษยังไงอะคะ
อ่าเดี๋ยวครูจะทำให้ดู
เฮ้ย
อ่านักเรียนถอยครับถอยถอย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวครูเนี่ยจะสาธิตการขึ้นผาแบบพิเศษให้นักเรียนดูเดี๋ยวครูสาธิตให้ดูเลย
เย้ตบมือครู
ดูนะครับ เอ่อนักเรียนไม่ต้องตกใจนะ นี่เป็นการสาธิตเอ่อว่าล้มยังไงไม่ให้เจ็บมาก
อ๋อครูไม่ได้ลงจริง
อ่ะคนแรกมาเลยครับ
กระโดดไปกระโดดเออนั่นแหละนั่นแหละไปอีก
กระโดด กระโดด ลงมาลงมา
กระโดดว้าว ว้าว ว้าว ไปว้าว ว้าว ว้าว
ลงมาลงมาลงมา
ย่าย่า ต่อไปไป
กระโดด
เออนั่นแหละ
ไป ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาอย่าท้ออย่าท้อ หมดแรงไปต่อ
ไป
นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยพี่
เก่งมาก
กลิ้งลงมาเลยล้มกลิ้งลงมา
โอ้เดี๋ยว ไป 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 ลงมาครับลงมาลงมาลงมา
เฮ้ย
อย่าล้มนะครับอย่าล้มนะครับ
เมื่อกี้
เป็นไรไหมครับ
ผมทำตามครูเป๊ะเลย
เก่งมากครับ ครูภูมิใจ คนสุดท้ายแล้วคนสุดท้าย
โดดด้วย
ขึ้น นิดเดียวนิดเดียวไป ไป ลงมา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 
เฮ้ยเฮ้ย
ลงมา
เดียว
ตามครู ตามครู
แถวตรง ตามระเบียบพัก กิจกรรมการเข้าฐานวันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะครูเนี่ยก็รู้สึกประทับใจในตัวนักเรียนทุกคนมากๆเลยกับความตั้งใจและความพยายามในการเล่น ฐานแต่ละฐาน นักเรียนทุกคนเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยงั้นหมอบ
เฮ้ยไม่
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
เมื่อยไหม
เมื่อย
เมื่อยงั้นหมอบ
ไม่ไม่เมื่อยครับไม่เมื่อย
สรุปเมื่อยหรือเหนื่อย
เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อยเราเชียร์ไปเรื่อยเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย
แถวแถวแถวตรง เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยไปพักนะแล้วเราจะกลับมากับกิจกรรมเล่นรอบกองไฟ อยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมการแสดงของแต่ละหมู่ไว้ด้วย เอาล่ะรอฟังสัญญาณเสียงนกหวีดนะเดี๋ยวครูจะปล่อยไป
ครับ
เราก็มาครบทุกคนแล้วนะ
ได้แล้ว
หมูจิ้งจก ขอเสียงหน่อย หมูแดง
วายแค่นี้ก็ยอมแล้วยอมยอมเหรอ
คืนนี้ยังอีกยาวไกล
อ่าตอนนี้เราก็อยู่กับกิจกรรมรอบกองไฟ
ร้อนมากร้อนแรงกับไฟ
นักเรียนเอ่อลืมกิจกรรมที่ครูให้ไปเตรียมมาหรือเปล่า
ไม่ไม่เลย
ซ้อมมาแล้วครับ
ซ้อมมันเรียบร้อยค่ะ
ซ้อมตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
แสดงว่าพร้อมทั้งสองทีมเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ถ้างั้นเรามาเป่ายิงฉุบกันดีกว่าว่า ทีมไหนจะเป็นทีมที่แสดงเป็นหมู่แรก
เฮ้ยมีผู้ชายเริ่มก่อนเลย
Lady First ครับ
เอ้ยยิงฉุบครูอ่ะ
ยิงฉุบครับยิงฉุบ
ยิง ชนะชนะเล่นชนะเริ่มก่อนใช่ไหมคะครูใช่หรอ
ไม่ใช่นะครับครู
ใช่ชนะเริ่มก่อน
ใช่ครับ
จิ้งจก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 
มดแดงหยุด
โอ้
จิ้งจกจะโชว์แล้วครับ ไป
โอ้ย
สามสี่
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริงไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง
เมาคีล่าสัตว์สามสี่ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ชาเทข้าชาเทข้าลงเข้ามาลงมาให้หมดลงเข้ามาลงมาให้หมด มันข่าว วันค่ะเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาเชคานคาเชคานวันออกมาให้หมดลงมาลงมาให้หมด วันค่ะวัว วันค่ะวัวว้าว
อ่าทุกคนตบมือให้ตัวเองหน่อย ครูก็ประทับใจกับการแสดงของทั้งสองหมู่มากๆเลยอืมเยี่ยมมากเยี่ยมมากอ่าทุกคนกล่าวเยี่ยมจริงๆสามครั้งให้ตัวเองหน่อยเร็ว
โอ้ เย้เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เก่งมาก อ่าสำหรับการเข้าค่ายลูกเสือในปีนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วอืม
เสียดาย
ครูก็ดีใจมากๆที่เห็นทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจพยายามแล้วก็ให้ความร่วมมือกับครูเป็นอย่างดี อันนี้ครูก็ขอ ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากๆอ่าและตอนนี้ก็เป็นการสิ้นสุดของการเข้าค่ายลูกเสือของปีนี้นะครับ
ว้าว และสำหรับการเข้าค่ายลูกเสือในปีนะคะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้
ใช่แล้
วทุกคนเป็นไงกันบ้างทุกคนเข้าค่ายลูกเสือเนี่ยครั้งล่าสุดกันเมื่อไหร่นะคะลอง
ว ใช่แล้ว
คอมเมนต์มาบอกพวกเรากันได้เนาะ
ของพวกเราก็เนี่ยตอนนี้เลย
นะ ใช่สนุกมากทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe ช่องวีว่าวาว
กดแชร์และกด subscribe ช่อง
ทีวี วันนี้พวกเรานะคะขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ฉันมีเพียงอมยิ้ม หู มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ